สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVAGAMER กิติวาเจ้าเก่าฮะวันนี้มาอยู่ในเกม Maneater นะครับผมซึ่งผมไม่เล่นตั้งแต่แรกครับผมจะเล่นแบบว่าไกลแล้วนะผมเป็นปลาสายฟ้าแล้วนะแล้วผมก็มีภารกิจที่ต้องทำอะไรกันเอ่อเขาเรียกว่าไอ้ปลาฉลามขาวนะครับซึ่ง มันหนีผมขึ้นไปอยู่บนสะพานครับนะไอ้ Great White Shark เนี่ย มันหนีขึ้นไปอยู่บนสะพาน ไม่รู้มันขึ้นไปได้ไงนะฮะโอ้โหเฮ้ยลงมา ลงลง ลงมาลงมาต้องให้ต้องให้ตามเหรอต้องให้ตาม นะต้องให้ตามใช่ไหมฮะ ฮะฮะ
Along Blanchard County's
เราจะเดินทางแต่ตรงนี้นะเพื่อนนะ เอาเราขอโทษเราตกไปแค่ โอเคเราจะกระดึ๊บไป เราจะไปหานาย เราจะไปหานายนะเพื่อนใจรอเราแป๊บนึง เราก็จะตายเหมือนกัน อืม อืมอืมอืม โอเคเรียบร้อยครับ เฮ้ยเฮ้ยตัวเล็ก โอเคเราไปดูภารกิจต่อไปให้เราจะไปฆ่าแมวน้ำ โอ้ no เราจะไปฆ่านอนนะฮะนอนน้ำเหรอได้เลยจัดไป ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าเขตน้ำทะเลนะ มันจะมีแบบตอนแรกเราจะอยู่ในบึงเหมือนน้ำกร่อยอย่างเงี้ยนะฮะทะเลน้ำจืดจะผสมน้ำ ผสมกับน้ำน้ำเค็มนะฮะ แล้วก็จะมีเอ่อไอเขาเรียกว่าจระเข้น้ำเค็มจระเข้ White Shark ขอกินหน่อยเถอะหิวหิว ฟาดเข้าให้ เจอตัวตะกี้มันมันเจอตัวหัวหน้าแกมัน กวนโอยกวนโอย ฟาดเรียบ หนอนสิบตัว เข้าให้งับเข้าให้หนึ่งสอง สาม ซึ่งความสามารถของตัวปลาฉลามของผมก็คือมันจะมีสายฟ้าครับผมทำให้มันสตันหรือช็อกนะฮะ นี่ครับจะหนีไปไหนล่ะ นี่ล็อบหลกอืมปลาสายฟ้า เฮ้ย พังก็ก่อน อืมข้างในมีอะไรเดี๋ยวค่อยขั้นน้องทีหลัง นี่มีของเราเข้ามาก่อน ค่อยออกไปเอาทีหลังนี่ แมวน้ำ งับเขาให้ งับเขาให้ เหลือสามตัวเท่านั้น ต้องตัวที่มี quest อืมตัวหนึ่ง เรียบร้อยครับ เปิดสัญญาณโซน่าครับปลาฉลามพันธุ์ใหม่ครับมีโซน่าด้วยนะครับแบบปลาโลมาเลยทีเดียวนะครับ ปล่อยสายฟ้าได้แบบปลาปลาไหลมอลเล่ ฟาดเรียบแบบอร่อย อืมยังไง
The appetite of this shark is nearly insatiable.
มันอยู่ นั่น ควาดเขาให้เฮ้ยไหน งับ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 เขาให้เรียบร้อยครับโอ้ แหล่งที่คนอยู่ อ่าภารกิจนี้เราต้องไปกินคนนะครับ อืมคนทำอะไรกันอยู่นะเราขึ้นมาแอบดูสิ โอ้มีคอนเสิร์ต ไม่ชวนหลามเลยไม่ชวนหลามเลยนี่ก็เราเรามีมันมีมันมีป้ายครับขอเต้นด้วยเต้นด้วย
Every summer, Port Clovis plays host to the Megasonic Electro Carnival, giving a real boost to the local N D M A.
นี่ เขามีคอนเสิร์ตครับเวทีใหญ่ เขามี คอนเสิร์ตเวทีใหญ่ครับเดี๋ยว เดี๋ยวฉลามขอขึ้นไปแสดงโชว์หน่อย โอ้เยี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับฉลามมาแล้วโอ้กินยากันใหญ่โว้วันนี้ฉลามมาโชว์ สวัสดีครับพี่น้อง ใครอยากเป็นอาหารของผมบ้างยกมือขึ้น ฟาดเดี๋ยวฟาด
It takes three hours of training and eight dollars to become a licensed shark hunter, though very few bother with this formality.
น้ำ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 ก่อนลง น้ำก่อนหายใจไม่ออก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาวันนี้มาแล้วฉลามกลับมาแล้ว I'm come back I'm come back เราสามารถกัดกัดคนแล้วก็เหวี่ยงคน ไปหาอีกคนได้ลอยไปเลย กัดให้หมดกินให้หมด เฮ้ยเรากินสิบห้าคน
Don't know nothing about no rays.
เรียบร้อย ครับ ไปดีกว่า
When you throwing a fatal door on the beach at night, you just asking to get bit.
ว่าดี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 มันจะมีพวกนักล่าฉลามมาครับผมแต่ผมหนีก่อน เข้าไปเข้าไปนี่นี่นี่แอบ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 เนียบ เราไปไหนต่อดีนะ ว้าวเขามีการฉลองเต้นรำกันอยู่ฮะตรงท่าเรือ มีคนขี่เจ็ตสกีมา อืมเราต้องขึ้นบกแล้ว สวัสดีครับผมจัดงานชนายไม่รอหลามเลยรอหลามด้วยรอหลามด้วยงับเขาให้งับเขาให้แร่ แร่ แร่
With the hunters in pursuit of a dangerous shark,
อู้ฉลามเหาะฉลามเหาะ ฉลามเหาะ
those closest to it prepare for the possibility that they might come home.
เรือคนกินการ์ดกันใหญ่ นี่ไม่ต้อง กิน คน คน ว้าว อุ้ยหายใจไม่ออกหายใจไม่ออกลงน้ำแป๊บนึงขึ้นมาใหม่ เฮ้ยทหารเรือมาแล้วเอ้ย นักล่านักล่าฉลามนักล่าหลามเหรอ นักล่าหลามเหรอ นี่ อย่ายุ่งกับเรา เรามากินคนเฉยๆเราทำอะไรผิดเราแค่กินคน เพราะคนมันกินเรา นายไม่เคยได้ยินเหรอฉลามอ่ะนายนายเอาหมูเราไปกินเยอะแยะเลย นี่แน่ไล่เรือเรือเรือนักล่าเรือนักล่าเหรอ นี่แน่ งับมาให้ ให้ เออพังไปพังพัง นักประดาน้ำ เวทเบิร์ดไม่สนแล้วตัวเดียวแท้ เอ๊ะอยู่ใกล้ จะมายิงเรา ไป ล็อกหลบล็อกหลบ ล็อกหลบ ไงเขายืนเซิร์ฟอยู่นั่นสวัสดีครับ วาบเขาให้
Shop here I do.
ไปแล้วหนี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 
Nowhere else in town got that mango butter facial scrub I like.
ว้าว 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 ว้าวหลบล็อกหลบอ๋อล็อกหลบซ้ายขวาซ้ายขวา นี่หลบเข้ามานี้ครับผม แอบแอบตรงนี้ก่อน นี่ครับสัญลักษณ์ของนี้คือบ้านของเรานะครับบ้านของน้องปลา น้องปลาฉลามพันธุ์ใหม่ เฮ้ยเราหนีเข้าบ้านแล้วอย่ามายุ่งกับ
The grotto provides a brief respite from the Sturm und Drang of the Gulf.
เรา เข้าบ้านแล้วนายตามเราไม่ได้หรอก ดูฮะเราอัปเกรดหน้าปลาฉลามมาใหม่ครับ มีเข่างอกนะครับนี่คือปลาฉลามนะครับจำไว้นี่คือปลาฉลาม ถ้าเกิดของจริงมาอย่างนี้ก็อย่าอยู่ครับไปเถอะนะ โอ้เราเหลือเท่าไหร่ Royal Royal Frost นะครับผมเรารู้สึกว่าต้องไปฆ่าบอสบอสประจำด่านนี้แล้วได้เวลาลุยกับบอสประจำด่านนี้แล้วครับ คิดว่ามันอยู่ข้างหน้าเรานี่เองเฮ้ย วิ
The Emperor of the Deep, the Great White.
โอ้โหนี่ครับ ผมเกตไว้นะครับผม Apex นะครับ Apex Legend มาแล้วครับผมเวลยี่สิบเก้าเราเวลสามสิบครับเขามาแล้วจังหวะนี้ครับผมหลบครับผม พุ่งชน หลบหลบครับมาเป็นไงล่ะ เฮ้ยนายนายจะโหดกันไปแล้ว นายจะบวกกับเราเหรอ ตัดหางทีนึง โอ้ย ล็อกหลบล็อกหลบ ล็อกหลบครับจังหวะนี้ งับให้งับให้ตบตบงับตบเปิดพลังสายฟ้า เปิดพลังสายฟ้าทับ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 ต้องงับใหญ่เลยทำอะไรก่อน เออจังหวะนี้ครับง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 ับ งับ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  ดิ้นหนีดิ้นพลานดิ้นพลานตบหน้าตบซ้ายตบขวาตบซ้ายตบขวา นะ ขี้ไม่เหลือแล้วยังเปรี้ยวเหรอเอาไปไหนแล้วอ่ะ อ่ะเขาไปไหนอ่ะ อ๋อ นี่ครับดุกดิกดุกดิกอยู่นู้นฮะคีบไม่เหลือแล้วแต่ก็ยังเปรี้ยวอยู่นะดูดิ นี่สภาพของฉลามที่ไม่เหลือคีบอะไรแล้วนะครับ นายเราสงสารนายเหลือเกินน่ะ เอาเป็นอาหารเราซะ เอาเป็นอาหารเราซะ อืมมาเป็นอาหารเราซะ เรียบร้อยครับ
The great white is often referred to as the king of the ocean,
เรียบร้อยแงบก็ ให้ ฮ่าฮ่าฮ่า
which gives it a skewed understanding of the role of a monarch in modern society.
โอ้นี่ไงตรงนี้มีอะไรเลิงโอ้หวัดดีครับ อย่างเป็ดแตกเลยครับมันก็เป็ด แตก
A shark attack too often provokes Port Clovis locals into killing every swimming creature along the coast.
แตกเป็ดแตก นี่งับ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  แตก แตก เฮ้ยทหารทหารมาทหารมา ทหารมาทหารมา ไม่กลัวเรา เราไปกินคนก่อนเราทำ quest ของเราก่อน เหลือสองคนเท่านั้น พุ่งไปพุ่งไป ไอเรือไอเรือเป็ดนี่แหละฟลามิงโก้โบ๊ทนี่แหละ งามเขา ให้
I like this beach you and me.
เรียบร้อยครับ
Got a lot of nice-looking wealthy women.
โอ เคหนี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 ก่อน
Yeah, there's a court order says I can't be within two hundred feet of the beach.
เราจะทำ quest ไงเราไม่อยากไปต่อล้อต่อเถียงกับเขา
But you can...
โอเคเราจะไปตามในเรื่องครับผมนี่เราจะไปแก้แค้นให้แม่ของเรานะครับ ชึง เกมนี้ปลาฉลามมีในเรื่องด้วยนะ นี่ครับหลังจากคนนี้ครับผมสูญเสียลูกไปนะฮะใน part ที่แล้วนะเนื่องจากว่าเรากินลูกมันไป นะครับแล้วก็เผาตัวมันด้วยนะครับ
Pete, what's in the barrels?
Fish food.
คือที่จริงเราก็เอ้ยนายทำอะไรอ่ะ
Pete,
อ๋ออาหารปลา
whatever this is, can I ask you not to do it?
Gonna get that shark,
โอ้อาหารปลาเหรอเนี่ย
one way or another.
It's, it's just that this seems
คือนี้มันจะไปแก้แค้นนะครับเนื่องจากว่าเราไป
unnecessarily destructive. I mean, it's just
ทำให้มัน กลัวนะครับ
one shark. There's a whole ecosystem.
แล้วที่
One shark that killed my boy.
ที่มัน หน้าตาเป็นอย่างนี้เพราะมันทำตัวมันเองนะ ครับ
Pete, look, I, I understand.
มันโดนเผา
Wanna keep tugging on this knot, you?
โดนเรือระเบิดนะครับ อุ้ยเป็นไงล่ะ โอ้เขายังจัดคอนเสิร์ตกันอยู่ครับผมดูนะอ๋อ โอ้เต้นโอ้เต้นเต้นเนี่ยใส่ step เต็มเต็มนะอ๋อจับจริงจริงจริง นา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 เอามาเต้นด้วยเต้นด้วยเต้นด้วยเต้นเต้นเต้นข้างเขาหน่อยโอ้โอเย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  ฮ่อฮ่อ ฮ่อฮ่อ โอ้โหพี่เขาเต้นใส่ step ไม่สนใจเราเลยฮะ นี่ เออเราทำร้ายเขา เราทำร้ายเขา โอ้คนนี้ยังใส่ step อยู่ฮะ อืมกระเด็นไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้วลงน้ำดีกว่า สังเกตดีฮะตอนนี้เราเกิดเอ่อเขาเรียกว่า เอ่อทะเลช่วงนี้ฮะรู้สึกว่าเขาบอกว่ามันติดเอ่อพิษนั่นเองนะครับ ทำให้เราไม่สามารถไปได้เหรออ๋อไอ้นั่นมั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 นเอาเอาเขาเรียกว่าเอาสารเคมีเทลงใส่แหล่งน้ำนะครับ ไอไอเพจนะครับไอไอไอพีชนะไอพีชนะครับ ไอพีชที่เรากัดแขนมันตอนแรกอะครับ มันเอาสารพิษทิ้งลงในแม่น้ำทำให้เรา เอ่อ เขาเรียกว่าค่าแฟตค่าโปรตีนอะไรต่างๆเนี่ยลดลงนะครับแล้วผมแล้วก็ทำให้เคลื่อนที่ช้าลงนะครับแต่เราไม่กลัวนะครับเราไปที่อื่นดีกว่าเราตอนนี้เราเจอปลาวาฬเพชฌฆาตครับออก้าครับผม โอ้กับปลาวาฬสีน้ำเงินนะครับผม เราจะสู้กับตัวไหนดีครับเราบวกปลาวาฬสีน้ำเงินเลยครับโมโห นี่นี่นี่อุ้ยมันสะบัดมันสะบัดมันสะบัด ล็อกหลบล็อกหลบอุ้ยอุ้ยมันกัดเอาอุ้ยอุ้ย อุ้ยปลาวาฬสีน้ำเงินมันฆ่าปลาฉลามด้วยเหรอ นี่แน่นี่แน่ นี่ตบตีหนักเปิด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 โหมดเปิดโหมด เปิดโหมดช็อตเปิดโหมดช็อต ไปเอาตอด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 มันตอดมันตอดมันตอดมัน นี่ปลาวาฬก็ปลาวาฬเถอะปลาวาฬก็ปลาวาฬเถอะนี่นี่นี่จะออกก้ามาออกก้ามาช่วยเหรอ โอ้โอ้ โอ้โอ้ ออกก้ามาช่วยครับเห็นเพื่อนมันปลาวาฬเหมือนกันโดนโจมตี วันนี้ครับ หลบล็อกหลบครับอ่า เฮ้ยนายจะมาลุมเราไม่ได้นะ นายมาลุมเราอย่างนี้ไม่ได้นะ นี่แน่นี่แน่นี่ ล็อกหลบ เฮ้ยชูบชูบชูบนี่ เฮ้ยโอ้ยนายจะตายแล้วเพื่อนเพื่อนนายจะตายแล้ว นี่แน่เรียบร้อยกินเลย โอเคกินเพื่อนเพื่อนนายเสร็จแล้วนายก็ตายซะ ตายซะตายซะ ไหน อืมล็อกหลบล็อกหลบไป มาไปมาต่อต่อต่อขยับขยับนี่งับขี้มาให้ หนีไปไหนล่ะหนีไปไหน นี่ดักหน้าครับล็อกล็อกล็อกหลบหันมาทำเป็นงับ มันดีดกลับ เปิดสายฟ้า พลังช็อตเปิดพลังช็อต พลังช็อตงับเขาให้งับให้งับเขาให้ หนีไปไหนล่ะ จะหนีไปขอบเลยเหรอ รู้จักไหมฉลามสายฟ้าน่ะฮะ นี่งับ งับงับ ขี้ผายมันขี้ผายละขี้ผายหนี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  หนีหนีสุดตะข่ายเรียบร้อยครับฮ่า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  เสร็จเราหมดเลยนะครับเอาเอาเอาจะแก้แค้นอุ้ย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 มันแก้แค้นให้เพื่อน เจ้าบังอาจแก้แค้นให้เพื่อนเหรอ ไหมออก้าแก้แค้นเหรอออก้าแก้แค้น นี่แน่ อ่าล็อกหลบครับล็อกหลบครับ นี่จังหวะนี้ครับเสร็จเราฮะเสร็จเราพยายามเขาให้พยายามเขาให้ เอาหนีหนีหนีไปไหนนะครับไปไหนนะครับเปิดไฟใส่เลยเปิดไฟช็อตใส่เลย รู้จักไหมฉลามปลาไหลมาเลยมอลีมอลี ปลาไหลไฟฟ้าปลาไหลไฟฟ้า นี่มอลีมอลี นี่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  ช็อตไปดิ stun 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 แล้วพลังหมดแล้วพลังหมดแล้ว ไอ้ ยังไงครับ ล็อกหลบครับ งับหลังเขาให้ครับงับหลังงับหลัง ให้งับหลังให้ เอาไงเอาไง มันแอบต่อถางเรา งับเลยงับเลยงับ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 โดนช็อตสตันไปเลย งับ
The killer whale's four dozen large conical teeth can be dangerous to an impetuous bull shark.
งับ งับ งับงับงับ งับงับ งับงับ ตายตาย ตายเรียบร้อยครับ อิ่มหนำสำราญใจ โอ้โห โอเคส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะใครอยากดูผมเล่นปลาฉลามอีกก็บอกได้นะครับวันนี้มาเล่นแบบ